แดดแรงแบบนี้นะคะ topic กันแดดต้องเข้าแล้วจ้า วันนี้นะคะปุ่นมารวม 6 กันแดดราคาหลักร้อยนะคะ แต่ว่าปกป้องผิวจากรังสี UV ได้ดีมากๆทุกตัวใช้ดีนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะเพราะหลักร้อยเท่านั้นโบกไปเลยจ้ะโบกเยอะๆเลยนะ หน้าเราจะได้ไม่เหี่ยวไม่แก่ฝ้ากระจุดด่างดำจะได้ไม่ขึ้นนะ จะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวปุ่นมารวมให้แล้วค่ะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ่นมารวม 6 ครีมกันแดดราคาหลักร้อย แต่ว่าใช้ดีมากๆนะคะ ที่สำคัญนะปกป้องผิวจากรังสี UV ได้ดีมากๆด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนวัย 40 แบบปุ่นเนี่ยมีปัญหาเรื่องผิวแห้งนะคะ แล้วก็ทั้ง 6 ตัวเนี้ยคือช่วยเติมความชุ่มชื้นได้ดีบำรุงได้ดี ปกป้องผิวจากรังสี UV ได้ดีด้วย ที่สำคัญหลายตัวเลยที่คนผิวมันก็ใช้ได้ด้วยนะ จะเป็นตัวไหนบ้างเดี๋ยวมาจัดอันดับให้ฟังทั้งหมด 6 ตัวค่ะ แล้วก็ท้ายคลิปนะปุ่นมีวิธีในการเลือกครีมกันแดดให้เหมาะสมกับการใช้งานด้วยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ในวันนี้ทั้ง 6 ตัวเนี่ยจะมีทั้งฝั่งสายเกานะคะ แล้วก็ฝั่งสายญี่ปุ่นด้วย เดี๋ยวขอเริ่มที่ฝั่งสายเกาก่อนละกันตัวแรกเลย ตัวนี้เลยจ้า Innisfree Intensive Triple Shield Sunscreen นะคะ ตัวนี้จะมี SPF 50 บวก PA บวก 4 ตัว บอกเลยว่าที่จัดอันดับทั้งหมดในวันนี้นะคะ ทุกตัว SPF 50 บวก PA บวก 4 ตัวหมดทุกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการกันแดดเนี่ยคือจัดเต็มมากๆทุกตัวเลยค่ะสำหรับตัวแรกตัวนี้นะคะก็เป็นของฝั่งสายเกานะก็คือแบรนด์ Innisfree นั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นนี้จริงๆอ่ะเขาทำออกมาแบบหลายอันมาก มีทั้ง Triple Shield มีทั้งแบบโอ้เยอะอะเยอะหลายอันมากหน้าตามันจะคล้ายๆกันไปหมด แต่รุ่นนี้จะเป็นสูตร Triple Shield นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็มันจะช่วยปกป้องผิวจากทั้งรังสี ปกป้องความร้อน ปกป้องเหงื่อกันน้ำกันเหงื่ออะไรแบบนี้นะ มีส่วนผสมของน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันด้วยนะคะ แล้วก็สารสกัดบำรุงอื่นๆด้วยเนอะซึ่งนอกเหนือจากการที่เราจะทาปกป้องผิวจาก UV ก็มีการบำรุงไปด้วยในตัวนะสำหรับเนื้อสัมผัสของเขานะคะ มันจะมีความเป็นเนื้อครีมครีมสีครีมอ่อนๆเนาะค่อนข้างข้นนะคะ แล้วก็เวลาเกลี่ยที่ผิวจะช่วยปรับผิวให้สว่างขึ้นระดับหนึ่งนะ ซึ่งถ้าใครเป็นคนที่ไม่ชอบกันแดดที่มีความปรับผิวให้สว่างก็อาจจะไม่ชอบตัวนี้นะ แต่ส่วนตัวปุ่นนะปุ่นชอบทากันแดดให้ปรับผิวสว่างขึ้นเป็นเหมือน tone up ไปเลยนะ เพราะมันจะทำให้หน้าเราดูแบบไม่โทรมอ่ะปุ่นก็เลยจะชอบนะคะ พวกกันแดดที่มันมีการปรับผิวให้สว่างขึ้น ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนั้นนะ ก็สำหรับเนื้อสัมผัสเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า ถ้าใครชอบกันแดดเนื้อบางเบาตัวนี้มันอาจจะแบบว่าหนักกว่าปกติหน่อยนึง แต่ว่าพอเขาเซ็ตตัวสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็โอเคนะ มันไม่มันระหว่างวันนะสำหรับปุ่นนะคะ แล้วก็ไม่เยิ้มด้วย แล้วก็ไม่อุดตันที่ผิวนะคะ ซึ่งสำหรับปุ่นปุ่นว่าอ่อนโยนดีนะ ก็เลยชอบสำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าตามคำเคลมนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของผิวได้ 3 อย่างเลย ก็คือต่อต้านริ้วรอยนะคะ แล้วก็ปรับผิวเราให้มีความสว่างกระจ่างใสนะคะ รวมถึงปกป้องผิวเราจากรังสี UV นะคะ ซึ่งเขาก็ให้ SPF มาสูงมากๆ 50 บวก PA บวก 4 ตัวเลย เพราะฉะนั้นนะคะ การใช้งานเจ้าตัวนี้จะเหมาะมากๆกับคนที่อยู่กลางแจ้งเป็นประจำแล้วก็เหงื่อออกบ่อยนะคะ เพราะมันสามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ด้วย ส่วนเรื่องการคุมมันเนี่ยอันนี้ปุ่นบอกไม่ได้มากนะ เพราะว่าปุ่นเป็นคนที่ไม่ใช่คนผิวมันเนาะ ก็โดยส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าระหว่างวันทำให้หน้ามันย่องแต่อย่างใดนะ มันก็โอเคอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องการคุมมันปุ่นให้โอเคค่ะ ตัวถัดมานะคะ ตัวที่2นะยังคงอยู่กันฝั่งสายเกาอยู่เหมือนเดิมนะคะ กับตัวนี้เลยค่ะ Anua 50 My Sun Cream SPF 50 บวก PA บวก 4 ตัว อย่างที่บอกไปนะคะว่าทุกตัวในวันนี้คือจัดเต็มค่า SPF กันแดดได้สูงมากทุกตัวนะคะ เพราะว่าปูนเนี่ยเข้าวัย 40 เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำขึ้นง่ายมากเป็นปื้นตรงนี้เลยนะทุกคน ถ้าอยู่บ้านไม่ทากันแดดไม่ได้เลยนะ ยิ่งอยู่บ้านปุ่นยิ่งต้องทาเยอะมากเป็นพิเศษเนาะเพราะว่าแดดบ้านเรามันแรงมากแล้วพอเราอายุเยอะๆอ่ะมันจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำง่ายมากๆ ยิ่งสาวๆอ่ะมันยังไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ว่าถ้าทาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะ มันก็จะได้เปรียบกับคนที่แก่แล้วมาทา เพราะว่าฝ้ากระจุดด่างดำรักษายากมากๆนะคะ ยังไงกันแดดเนี่ยจำเป็นสุดๆเลยนะ the must เลยนะคะอ่ะเอามาต่อกันนะคะสำหรับเจ้าตัว 50 ตัวนี้นะของแบรนด์เอนัวเนาะซึ่งก็จะเป็นแบรนด์เดียวกันกับน้ำตบพี่จุนที่เขาดังๆเนาะซึ่งจุดเด่นของแบรนด์นี้เขาก็คือได้เรื่องของความอ่อนโยนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแตกลายผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะๆมากมายนะรวมถึงตัวกันแดดนี่ก็เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็นกันแดดที่อ่อนโยนจริงๆ ที่ปุ่นเนี่ยเอามาใช้ตัวนี้นะคะ เป็นเพราะว่ามีอยู่ช่วงนึงหน้าปุ่นนะมีการผลัดเซลล์ผิวเยอะ เพราะว่าปุ่นเก็บผลการใช้สกินแคร์ตัวหนึ่งอยู่ มันจะมีการผลัดเซลล์ผิวอยู่ต่อเนื่องเนาะมันก็เลยทำให้ช่วงนั้นนะผิวเราอ่อนแอ แล้วก็ค่อนข้างแพ้ง่ายนะคะ ปุ่นก็เลยหากันแดดที่มันอ่อนโยนจริง ๆ ซึ่งก็มาตอบโจทย์กับเจ้าตัวนี้เนาะต้องบอกเลยว่ามันอ่อนโยนจริง ๆ แหละสำหรับตัวนี้นะคะ จุดเด่นก็คือเรื่องของความอ่อนโยนเนอะเพราะว่าเขาไม่มีสารอันตรายนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้อุดตันผิวด้วย แล้วก็ตัวนี้มันเป็น physical sunscreen นะคะ ก็คือทาปุ๊บแล้วเราก็ออกแดดได้เลยนะ ไม่ต้องรอนะคะ แล้วตัวนี้เขาบอกว่าจุดเด่นเขาคือไม่ทิ้งคราบขาวเนอะซึ่งสำหรับปุ่นอะปุ่นแอบไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ เพราะว่าเขามีความเป็นเนื้อขาวๆเนื้อครีมเนาะทาแล้วมันก็คือต้องมีความขาวอยู่ดีนะ แล้วมันถ้าเราเกลี่ยไม่ดีอ่ะมันก็จะทิ้งคราบขาวได้ แต่ถ้าเราค่อยๆเกลี่ยมันก็จะไม่ทิ้งคราบขาวนะคะ แต่ตัวเนี้ยเรื่องความอ่อนโยนปุ่นเห็นด้วย เพราะว่าช่วงที่ปุ่นหน้าแพ้ง่ายอย่างที่บอกไป ใช้ตัวนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ระคายเคืองแล้วมันก็ปกป้องผิวจากแดดได้ดีนะคะ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่แบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยเนี่ยก็คือ มันจะค่อนข้างชุ่มชื้นแล้วก็เนื้อหนักกว่าหลายๆตัวที่ปุ่นใช้อยู่ถ้าใครไม่ชอบกันแดดเนื้อหนักก็อาจจะต้องมองข้ามตัวนี้ไปเนอะแต่ว่าถ้าใครเป็นคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายอยากได้กันแดดที่อ่อนโยนจริงๆตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ดีทีเดียวแล้วก็พอทาไปสักพักเนี่ยจากตอนแรกที่เนื้อมันค่อนข้างฉ่ำหนักน่ะมันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วมันเหมือนมันจะเซตตัวที่ผิวได้ดีมากขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นกันแดดอีกตัวที่ปุ่นชอบนะไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีสารอันตรายใดๆไม่อุดตันผิวนะคะก็อ่อนโยนดีค่ะต่อจ้าต่อก็ยังคงอยู่กันที่สายเกาหลีอยู่เหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวที่3คือตัวนี้เลยค่ะ Very Very Collagen Sun Cream SPF 50+ PA+ 4 ตัวเหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวนี้หน้าตามันจะมีความแบบแปลกไปจาก sunscreen ทั่วไปนะซึ่งเราดูแล้วก็เอ๊ะมันคือเซรั่มไหมหรือมันคืออะไรทำไมหน้าตามันแปลกจากกันแดดปกตินะคะตัวนี้ปุ่นอยากลองเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่าเป็นกันแดดแล้วก็เป็นบำรุงไปในตัวเพราะว่าเขาให้ชื่อว่าเป็นเซรั่มเลยนะเซรั่ม sunscreen ก็คือเป็นทั้งเซรั่มแล้วก็เป็นตัวกันแดดด้วยเพราะฉะนั้นผมว่าเฮ้ยมันเก๋มันแปลกดีน่าลองดีนะคะก็เลยจัดมาลองเนอะซึ่งตัวนี้เขาจะใส่สารบำรุงไปเยอะหลายตัวเลยนะคะและที่สำคัญกันแดดได้สูงมากๆด้วยก็เลยมีความน่าสนใจมากๆเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าเนื้อของเขามันจะมีความเป็นเม็ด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 เล็กๆนะคะซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเทคโนโลยีของเขานะคะก็คือเป็นเทคโนโลยีแคปซูลเม็ดละเอียดเลยเนาะในนี้เขาก็จะมีสารบำรุงเยอะนะคะมีพวกคอลลาเจนนะคะแล้วก็มี hyaluronic acid แล้วก็มี berry complex ก็คือเขาเคลมไว้เลยว่าเขาใส่สารบำรุงไปมากกว่า 50% เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้การบำรุงที่เยอะจัดเต็มมากๆกว่ากันแดดทั่วไปนะคะปุ่นก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะมันน่าลองนะคะแล้วพอเอามาใช้รู้สึกว่า feel ดีอ่ะมันเหมือนเราทาพวกแบบเซรั่มเลยแล้วอีกเรื่องที่ชอบคือมันเป็นกันแดดที่แบบบางทีเราไม่อยากทากันแดดที่ให้ความขาวความวอกกว่าหน้าเนาะตัวนี้มันไม่มีความขาวความวอกใดๆเลยมันเหมือนเราทาเซรั่มตามปกติเลยแต่ว่ากันแดดได้ด้วยเพราะฉะนั้นแบบเจ๋งอะทุกคนก็เลยแบบน่าลองเอามาลองแล้วก็รู้สึกชอบนะคะเพราะว่า มันเนื้อสัมผัสเขาอะพอทาลงไปปุ๊บไอ้แคปซูลเล็กๆมันก็แตกตัวเป็นน้ำนะแล้วก็ให้ความรู้สึกชุ่มชื้นเย็นสบายที่ผิวนะคะเหมือนเราทาเซรั่มที่แบบว่า เติมน้ำให้ผิวอะแล้วก็รู้สึกผิวมีความอิ่มน้ำชุ่มชื้นแล้วไม่เหนอะหนะผิวเลยแล้วก็ให้ความสบายผิวนะคะแล้วก็ไม่หนักผิวด้วยแต่ว่าเรื่องการกันแดดเนี่ยปุ่นก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าปุ่นจะไม่ใช้ตัวนี้เดี่ยวๆเพราะว่าปุ่นรู้สึกว่ายิ่งถ้าออกแดดปุ่นอยากไม่มั่นใจอะอยากทาเยอะๆก็เลยยังไม่เคยลองทาตัวนี้เดี่ยวๆนะคะว่ากันแดดได้ดีมากน้อยแค่ไหนแต่โดยรวมคือชอบมากๆโดยเฉพาะเอามาทาตัวนี้เป็นบำรุงนะคะแล้วก็ทาพวกกันแดดตัวอื่นตามต่อรู้สึกว่ามั่นใจปกป้องผิวเราได้จริงอะไรแบบนี้นะคะก็เลยเป็นอีกตัวที่ชอบมากแต่ว่าตัวนี้ติดนิดนึงเขามีน้ำหอมนะคะถ้าเกิดใครเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็กังวลเรื่องน้ำหอมก็อาจจะต้องข้ามตัวนี้ไปนะคะแต่ส่วนตัวปุ่นใช้แล้วไม่แพ้ไม่อุดตันใดๆก็คือชอบมากๆเลยค่ะ หมดกันแล้วนะคะกับฝั่งสายเกามาเข้าฝั่งสายญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ก็มีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ จริงๆต้องบอกเลยว่ามันเป็นแบรนด์เดียวกันหมด แล้วก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆ คือใช้เองจริงๆนะทุกคน แต่ที่มีแต่กันแดดของแบรนด์เนี้ยต้องบอกเลยว่าปูนใช้กันแดดของยี่ห้อนี้เป็นประจำแล้วปูนรู้สึกว่ามันเหมาะกับผิวดี แล้วก็ชอบสัมผัสของกันแดดยี่ห้อนี้นะคะ ก็เลยเอามาใช้หลายรุ่นเลยนะคะสำหรับแบรนด์นี้เดี๋ยวมาไล่ดูกันทีละตัวเลยค่ะ เริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ อันนี้เลยจ้า Ally Extra UV Protector Facial Gel ตัวนี้ก็ยังคงเป็น SPF 50บวก PA บวก4ตัวเหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเล็กๆแบบเนี้ยจิ๋วแจ๋วแบบเนี้ยคือมันก็คือกันแดดที่เป็นสำหรับใช้ทาหน้าโดยเฉพาะนะ เดี๋ยวปุ่นขอพูดถึงนิดนึงของกันแดดแบรนด์ Ally นะที่จะมาพูดอีก 3 ตัวเนี่ยคือทั้ง 3 ตัวเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเป็นการแบบว่าทนต่อการเช็ดถูหรือเสียดสีของผิว มันก็ยังมีกันแดดติดทนที่ผิวเราไม่หลุดลอกได้ง่ายเนอะซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ชอบนะสำหรับกันแดดของยี่ห้อนี้นะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเขากันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆ แล้วก็ให้การปกป้องผิวได้ยาวนานถึง 80 นาทีนะคะสำหรับการทาเนอะก็ถือว่ากันแดดได้สูงแล้วก็กันแดดได้นานดีนะคะ แล้วก็ทั้ง 3 ตัวนะคะก็มีการใส่ hyaluronic acid ลงไปด้วยนะคะ ก็คือนอกจากจะเป็นกันแดดแล้วก็ยังมีการบำรุงเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเนอะก็เลยชอบทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ มาเริ่มที่ตัวนี้ก่อนนะคะสำหรับน้องจิ๋วตัวนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นกันแดดสำหรับทาที่หน้าโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งปุ่นก็พูดตรงๆเลยนะ ปุ่นก็ไม่แน่ใจว่าความแตกต่างระหว่างอันเนี้ยกับอันเนี้ยมันต่างกันยังไง เดี๋ยวมาไล่ให้ฟังละกันก็ที่ใช้มานะคะปุ่นรู้สึกว่าสัมผัสมันต่างกันนะอ่ะเริ่มที่ตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกว่าทาเฉพาะหน้าอย่างเดียวเนาะก็สัมผัสเนี่ยจะมีความเป็นเนื้อเจลที่มันออกครีมหน่อย คือมันจะไม่ใช่เจลแบบน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้มข้นค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าไม่ได้หนาหนักหรือว่าทำให้รู้สึกเหนอะหนะผิวนะคะ เพียงแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเนื้อครีมที่ค่อนข้างเคลือบผิว แล้วก็มีความติดทนที่ผิวได้ดี เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาบอกว่าให้ใช้เป็นเหมือน makeup base ได้เลย ซึ่งปุ่นเห็นด้วยนะ พอทาตัวนี้เรารู้สึกว่าทำให้แต่งหน้าต่อได้ง่าย แล้วก็ติดทนมากขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าอยากได้ทั้งกันแดด แล้วก็เป็นเหมือน makeup base ไปด้วยเลยในตัวเนี่ยสูตรนี้เหมาะเลยนะคะ มาต่อกันที่ตัวถัดมานะคะ ก็คือเป็น Ally ตัวนี้เลย Ally Extra UV Gel นะคะ SPF 50บวก PA บวก4ตัวเหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวเนี้ยก็คือมีความแตกต่างจากสูตรเมื่อกี้ตรงที่เนื้อสัมผัสนะ ก็มันจริงๆเขาบอกว่ามันเป็นเจลทั้งคู่ แต่ว่าตัวเมื่อกี้อย่างที่บอกไปที่สำหรับทาเฉพาะหน้ามันจะเนื้อค่อนข้างเข้มข้นนะคะ แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นเจลที่แบบว่าพอเราทาที่ผิวมันจะรู้สึกเหมือนกับว่าเจลเนี่ยแตกตัวเป็นน้ำแล้วให้ความสบายที่ผิวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเนื้อบางเบา ใครที่ไม่ชอบกันแดดเนื้อหนักๆเนี่ย สูตรเนี้ยเหมาะนะคะ แล้วก็ไม่มันเหนอะหนะนะสำหรับปุ่นปุ่นรู้สึกว่าเขาให้ความแบบว่าชุ่มชื้นนะตอนที่ทาแหละ สักพักพอเขาเซ็ตตัวดีๆแล้วเนี่ยมันก็จะแห้งสบายไปกับผิวเลย ถือว่าเป็นกันแดดที่สบายผิวแล้วก็ติดทนได้ดีนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมาหลอดใหญ่ก็ใช้งานได้นานยาวๆ แล้วก็ปกป้องผิวได้ดีมากกันน้ำกันเหงื่อได้ดีค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ชอบมากๆเลยค่ะ มาที่กันแดดตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้คือบอกตรงว่าอ่านชื่อรุ่นเขาไม่ออกเดี๋ยวขอขึ้นชื่อไว้ข้างล่างนี้ละกันนะ เดี๋ยวอ่านผิดนะคะ เอาเป็นว่าตัวนี้เป็นสูตรที่เขามีออกมาหลายสูตรมากเลยนะ แต่ว่าอยู่ในซีรีส์เดียวกันนะคะ มันจะมีทั้งแบบเป็นหลอดสีชมพู สีฟ้านะคะ แล้วอันนี้เป็นหลอดสีขาวเนาะ ซึ่งแต่ละตัวมันจะมีกลิ่นเฉพาะแตกต่างกันไป เช่นกลิ่นซากุระ อย่างอันนี้จะเป็นกลิ่น jasmine แล้วก็ white peach นะคะ ก็คือจะเป็นกันแดดที่มีกลิ่นน้ำหอมนะ แต่ว่าเป็นกลิ่นที่แบบว่าหอมสดชื่นนะ ถ้าเกิดว่าใครติดเรื่องกันแดดที่มีน้ำหอม อันนี้ก็จะมีนะ แต่ว่า 2 ตัวนี้ไม่มีน้ำหอมนะคะ ก็คือใครที่ผิวแพ้ง่าย กลัวการอุดตันไม่ชอบน้ำหอม 2 สูตรนี้ใช้ได้นะคะอ่ะมาต่อกันที่สูตรนี้นะคะปุ่นพูดไว้ในวิดีโอ favorite ตอนหลาย ๆ ตอนเลย เพราะว่าปุ่นใช้ประจำใช้เยอะมาก ๆ ทุกคนหมดไปแบบเป็น 10 หลอดแล้วอ่ะ คือใช้แล้วชอบมากนะคะ เพราะว่าปุ่นรู้สึกว่าเออมันอ่อนโยนดีนะ ช่วงที่ปุ่นผิวแพ้ระคายเคืองใช้แล้วก็ไม่แสบผิวไม่อะไรก็เลยชอบมาก แล้วที่สำคัญตัวเนี้ยจะแตกต่างจาก 2 สูตรเมื่อกี้ตรงที่มันจะมีเหมือนเป็นแบบประกายมุกวาวๆนะคะ พอทาแล้วน่ะหน้ามันจะดูแบบว่าแบบดู bright ดู glow ดูสุขภาพดีปุ่นก็เลยชอบสูตรนี้มากนะคะ คือใช้เป็นเหมือนแบบปรับผิวเราให้แบบดูสุขภาพดีแล้วทาด้วยแป้งต่อมันก็แบบพอแล้วจบเลยก็เลยเป็นตัวที่ชอบมากนะ ตัวนี้จะทาแล้วช่วยปรับผิวเราให้สว่างขึ้นระดับหนึ่งด้วยนะคะ แต่ว่าไม่วอกนะสำหรับปุ่น แล้วก็มันจะมี shimmer เล็กๆ อย่างที่บอกไป ทาแล้วหน้าเราจะดูแวววาวเปล่งปลั่งแล้วก็สุขภาพดี ก็เลยเป็นอีกสูตรที่ชอบมากๆเลยนะคะ หมดไปเยอะมากๆหลายหลอดแล้วชอบจริงๆ ก็สำหรับทั้ง 6 ตัวเนี่ยปุ่นว่าดีทุกตัวนะคะ เพียงแต่ว่าความแตกต่างเป็นที่แบบว่าสัมผัสเนื้อสีการใช้งานอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าเป็นตัวที่ปุ่นใช้อยู่เองเป็นประจำทุกตัวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้การกันแดดที่สูงนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเป็น SPF 50บวก PA บวก4ตัวทุกตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยกันแดดได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ปกป้องผิวเราจาก UV ได้ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีบำรุงในตัวด้วยทาแล้วก็คือช่วยเติมความชุ่มชื้นทำให้ผิวเราไม่แห้งจนเกินไปเนาะสำหรับทุกตัวเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าราคาหลักร้อยหมดจริงๆปุ่นมีกันแดดตัวอื่นอีกนะ แต่ว่ามันเกินหลักร้อยไปก็เลยไม่เอามารวมอยู่ในนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็คือเป็นหลักร้อยทุกตัวแล้วก็ใช้ดีทุกตัว ก็สำหรับใครที่หากันแดดแบบราคาหลักร้อยก็น่าจะชอบกันนะคะ ยังไงลองไปหากันดูนะ แล้วก็เดี๋ยวปุ่นแปะพิกัดไว้ให้นะคะ บางตัวเนี่ยที่ร้านปุ่นมีขายด้วยนะ ลองไปดูกันได้นะคะ ราคาเบาๆกว่าซื้อราคาเต็มนะ เดี๋ยวปุ่นแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะปุ่นก็มีทิปส์เล็กๆน้อยๆนะคะในการเลือกกันแดดให้เหมาะสมกับการใช้งานแล้วก็สภาพผิวของเรานะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาดูกันยังไงนะจะเห็นนะคะว่าที่กันแดดเนี่ยเขาก็จะมีเขียน SPF แล้วก็ PA คู่กันเสมอนะคะสำหรับ SPF เนี่ยจะเป็นค่าที่สามารถกันรังสี UVB นะคะแล้วก็ PA เนี่ยจะเป็นค่าที่สามารถกันรังสี UVA นั่นเองค่ะเวลาเราเลือกกันแดดเนี่ยต้องกันได้ทั้งรังสี UVA และ UVB นะเพราะว่ามันทำร้ายผิวเราทั้งคู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรเลือกดูทั้งสองแบบเลยค่ะสำหรับค่า PA นะคะเราจะเห็นว่าเขาจะเขียนกันตั้งแต่ PA บวก1ไปจนถึง PA บวก4เลยนะคะแต่ละระดับเนี่ยก็ปกป้องจากรังสี UVA ได้แตกต่างกันไปนะคะสำหรับ PA บวก1เนี่ยจะสามารถกันรังสี UVA ได้ตั้งแต่1ถึง4เท่านะคะตัวนี้ก็คือไม่แนะนำเลยนะ PA บวก1เพราะมันแทบจะไม่ได้ปกป้องอะไรเลยถือว่าป้องกันได้น้อยมากๆนะคะมาที่ PA บวก2กันบ้างนะคะตัวนี้จะสามารถปกป้องผิวจากรังสี UVA ได้ตั้งแต่4ถึง8เท่านะคะก็สามารถปกป้องผิวได้ดีมากขึ้นหน่อยนะคะเหมาะกับคนที่ทำงานอยู่ในที่ร่มเนอะก็อาจจะช่วยได้บ้างค่ะ PA บวก3กันบ้างนะคะสามารถปกป้องผิวจากรังสี UVA ได้ตั้งแต่8ถึง16 เท่านะคะตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่ต้องทำงานอยู่กลางแดดแต่อาจจะปกป้องผิวได้ไม่ได้เต็มร้อยนะคะแต่ก็ยังถือว่าดีกว่า PA บวก1แล้วก็ PA บวก2ค่ะมาที่ตัวสุดท้ายนะคะ PA บวก4นะคะตัวนี้จะให้การปกป้องผิวจากรังสี UVA ได้สูงสุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถปกป้องผิวเราได้ตั้งแต่16 เท่าขึ้นไปเลยนะคะเหมาะกับคนที่แบบทำงานอยู่กลางแจ้งตลอดเวลาต้องเจอแดดบ่อยๆตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากรังสี UVA ได้ดีมากค่ะมาที่ค่า SPF กันบ้างนะคะ SPF เนี่ยจริงๆก็จะหลากหลายแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ผลิตภัณฑ์นะคะว่าเขาจะใส่มาเท่าไหร่เนาะแต่ว่าที่แนะนำนะคะก็จะเป็น SPF 50 บวกขึ้นไปเนี่ยจะดีมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า SPF ที่แตกต่างกันเนี่ยมันจะให้การปกป้องยังไงบ้างนะอย่างเช่น SPF 15 นะคะสามารถปกป้องผิวจากรังสี UVB ได้ประมาณ 93% เนาะก็จะเหมาะกับคนที่ทำงานในที่ร่มหน่อยก็จะใช้ได้นะคะมาที่ SPF 30 กันบ้างนะคะตัวนี้จะสามารถปกป้องผิวจากรังสี UVB ได้ประมาณ 96% ก็เหมาะกับคนที่แบบว่าโดนแดดรำไรโดนบ้างไม่โดนบ้างอยู่ในที่ร่มอยู่ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ยังได้อยู่นะคะสำหรับ SPF 30 เนาะและตัวสุดท้ายนะคะ SPF 50 นะก็สามารถปกป้องผิวจากรังสี UVB ได้ประมาณ 98% นะคะเหมาะกับคนที่แบบว่าต้องออกไปเจอแดดบ่อยหน่อยอยู่ในที่กลางแจ้งนะคะ SPF 50 เนี่ยเลือกไว้เหมาะกว่าค่ะก็สำหรับทุกตัวที่ปุ่นเลือกมาในวันนี้นะคะจะเป็น SPF 50 บวกหมดทุกตัวนะคะเพราะฉะนั้นจะสามารถกันรังสี UVB ได้ดีมากๆเลยค่ะปุ่นก็มาสรุปวิธีการเลือกกันแดดให้เหมาะสมกับการใช้งานให้ดูกันแล้วนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครแบบว่ามีข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมหรือว่าข้อมูลตรงไหนไม่ถูกต้องก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะจะได้แชร์ข้อมูลกับคนอื่นๆในการเลือกกันแดดให้ถูกวิธีนะคะสำหรับปุ่นน่ะคือเมื่อก่อนน่ะไม่รู้แล้วก็เลือกแค่ว่า SPF สูงๆเข้าไว้บางทีเราต้องดูทั้ง SPF แล้วก็ค่า PA คู่กันไปนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการกันแดดทั้งรังสี UVA แล้วก็ UVB เนาะยิ่งค่าสูงเนี่ยทั้ง 2 ตัวเนี่ยมันก็จะยิ่งปกป้องผิวเราได้ดีมากขึ้น ส่วนวิธีในการเลือกของปุ่นนะส่วนใหญ่ปุ่นจะเลือกเป็น SPF 50 บวกแล้วก็ PA บวก4ตัวตลอดเพราะปุ่นรู้สึกว่ามันเป็นสูงสุดที่เราจะหาได้แล้วมันก็ค่อนข้างมั่นใจในการใช้งานเนาะจริงๆบางยี่ห้อเนี่ยเขาทำมาถึง SPF 100 หรือว่าแบบเยอะๆเลยก็มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองไปหากันดูนะคะแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็น 6 ตัวที่ปุ่นใช้อยู่เองเป็นประจำนะคะแล้วปุ่นก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ดีอะแล้วก็ช่วยปกป้องผิวเราจากรังสี UV ได้จริงๆอะไรแบบนี้นะก็มาแชร์ทุกคนได้ฟังกันนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งให้หน่อยนะคะเดี๋ยวจะมาทำวิดีโอรวมของพวกนี้อีกเยอะๆเลยแล้วก็เห็นหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์มาในวิดีโอ Favorite ตอนเก่าเนอะว่าอยากให้มารวมสกินแคร์ราคาหลักร้อยให้ดูบ้างเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะคะตอนนี้อยู่ในระยะเวลาในการรวบรวมสกินแคร์อยู่หลายตัวบอกเลยว่าครั้งนี้มาแบบเยอะมากนะคะเดี๋ยวมารวมให้แน่นอนนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้หน่อยนะคะกดกระดิ่งไว้จะได้แจ้งเตือนเวลาขึ้นวิดีโอตอนใหม่ๆนะคะวันนี้ปุ่นก็ไปก่อนแล้วนะคะแล้วก็สำหรับพิกัดของกันแดดทั้งหมด6ตัวเนี่ยเดี๋ยวปุ่นแปะไว้ให้ใต้คลิปลองไปดูกันได้นะคะวันนี้ปุ่นไปแล้วค่ะบ๊ายบาย